คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันเป็นประจำค่ะกับกคศ Let's Listen ช่องทางที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระความรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆ ของสำนักงานกคศโดยกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกคศกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ดิฉันนางสาววินัทแก้วประเสริฐนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เราเริ่มต้นกันที่ผลการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ 11/2566 ซึ่งประชุมกันในวันพุธที่ 25 ตุลาคม 2566 ค่ะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการประชุมและมีรองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณเลขาธิการกคศเป็นเลขานุการการประชุมค่ะที่ประชุมได้มีการพิจารณาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและมีมติที่สำคัญคือที่ประชุมได้เห็นชอบแต่งตั้งอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในอกคสวิสามัญแทนตำแหน่งที่ว่างจำนวน4คณะนอกจากนี้ที่ประชุมได้รับทราบผลการวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินกรณีการดำเนินการคัดเลือกผอ.สพท.รายละเอียดดังนี้ค่ะจากกรณีที่มีการร้องเรียนในประเด็นที่คณะกรรมการสรรหาได้มีประกาศแก้ไขบัญชีรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งเหตุเกิดจากการที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตประมวลผลคะแนนภาคคอการสัมภาษณ์ผิดพลาดทำให้คะแนนรวมของผู้เข้ารับการคัดเลือกทุกรายคลาดเคลื่อนส่งผลต่อลำดับที่ของผู้เข้ารับการคัดเลือกมีการเปลี่ยนแปลงและมีผู้ได้รับผลกระทบจากประกาศดังกล่าวโดยมีการร้องเรียนไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินใน2ประเด็นได้แก่ประเด็นของการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสรรหากรณีประกาศแก้ไขบัญชีรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผอ.สพท.สังกัดสพท.โดยมิชอบและประเด็นการปฏิบัติหน้าที่ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตกรณีประมวลผลคะแนนคลาดเคลื่อนส่งผลให้ลำดับของผู้ได้รับการคัดเลือกเปลี่ยนแปลงทำให้ผู้ได้รับการคัดเลือกดังกล่าวได้รับความเสียหายผู้ตรวจการแผ่นดินได้แจ้งผลการวินิจฉัยแก่ผู้ร้องเรียนหลังจากพิจารณาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในประเด็นแรกการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสรรหานั้นผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยว่าสำนักงานกคศ.ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและคณะกรรมการตรวจสอบความเสียหายในเรื่องดังกล่าวแล้วและได้รับรายงานจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตว่าเกิดความผิดพลาดจากการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการดึงข้อมูล และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็ได้ดำเนินการแก้ไขข้อผิดพลาด คณะกรรมการสรรหาจึงมีประกาศแก้ไขบัญชีรายชื่อ โดยระบุใจความสำคัญว่า กรณีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตดำเนินการประมวลผลผิดพลาดคลาดเคลื่อนมิได้มีสาเหตุมาจากการทุจริต หรือการดำเนินการสอบไปในทางไม่สุจริต จึงยังไม่อาจรับฟังได้ว่าสำนักงานกคศ.โดยคณะกรรมการสรรหาไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายค่ะสำหรับในประเด็นที่ 2 ผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยว่า การปฏิบัติหน้าที่ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เมื่อมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้ตรวจสอบและพบความผิดพลาดจากการประมวลผลคะแนนแล้ว ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลผลการสอบทั้ง 3 ภาคใหม่ทั้งระบบ ซึ่งไม่พบการผิดพลาดในส่วนอื่น และได้ดำเนินการแก้ไขและส่งมอบผลการประเมินที่ถูกต้อง พร้อมบัญชีรายชื่อที่จัดลำดับผู้ได้รับการคัดเลือกใหม่ และรายงานการแก้ไขปัญหาให้สำนักงานกคศ.รวมทั้งมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้มีการแถลงการความผิดพลาดดังกล่าว ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงข้อเท็จจริงของความผิดพลาดต่อสาธารณชนแล้ว จึงยังไม่อาจรับฟังว่ามหาวิทยาลัยสวนดุสิตไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่และอำนาจตามกฎหมาย ดังนั้นปัญหาคำร้องเรียนทั้งสองประเด็น จึงเป็นเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่รับไว้พิจารณา ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงวินิจฉัยยุติเรื่องร้องเรียนค่ะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องการให้กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครู ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ค่ะ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 คณะกรรมการบริหารเงินทุนหมุนเวียนได้อนุมัติจัดสรรวงเงินให้กู้ยืมของเงินทุนหมุนเวียนประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 200 ล้านบาท ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากู้ยืมตามหลักเกณฑ์และวิธีการให้กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียน พ.ศ. 2565 ซึ่งมีเนื้อหาสรุปได้ดังนี้ค่ะ ผู้กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนต้องมีหนี้สินที่มีอยู่จริงและบังคับได้ตามกฎหมาย เป็นหนี้เงินกู้ที่มีสัญญาเงินกู้ยืมกับธนาคารหรือสหกรณ์ออมทรัพย์หรือสถาบันการเงินอื่นตามกฎหมายอยู่ก่อนวันยื่นคำขอกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน หรือเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือบัตรสินเชื่อเงินสดอยู่ก่อนวันที่ 9 สิงหาคม 2566 สำหรับหนี้กยศ.หนี้เช่าซื้อ สินเชื่อเกี่ยวกับรถ หนี้บริษัทประกันชีวิตหนี้เกี่ยวกับสวัสดิการโรงเรียน หนี้กองทุนหมู่บ้าน ไม่สามารถกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนไปชำระหนี้ได้ค่ะ 2. เป็นหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกันที่มีคำพิพากษา สามารถกู้ยืมคนละไม่เกิน 500,000 บาทในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปี ผ่อนชำระคืนภายใน 12 ปี หรือว่า 144 งวด โดยอยู่ภายใต้เงื่อนไขอายุราชการคงเหลือของผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกัน ผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันคนใดที่มีอายุราชการคงเหลือน้อยที่สุดจะนำมาคำนวณจำนวนงวดในการผ่อนชำระคืนค่ะสำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์กู้ยืม คือดำรงตำแหน่งครู รองผอ.โรงเรียน ผอ.โรงเรียน รองผอ.สพท ผอ.สพท และศึกษานิเทศ สำหรับบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 ควงเล็บ 2 ข้าราชการบำนาญ พนักงานราชการ ครูอัตราจ้าง ลูกจ้างประจำ ครูเทศบาล และครูในสังกัดกระทรวงอื่น ไม่มีสิทธิ์กู้ยืม ผู้กู้ยืมต้องรับราชการมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปี มีเงินเดือนและเงินได้รายเดือน เงินวิทยาฐานะและค่าตอบแทนอื่น คงเหลือปัจจุบันหลังจากคำนวณหักชำระหนี้เงินทุนหมุนเวียนที่จะกู้ยืมแล้ว ไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 เป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ วิริยะอุตสาหะ มีความประพฤติดี กรณีที่เคยเป็นลูกหนี้เงินทุนหมุนเวียนต้องชำระหนี้เสร็จสิ้น โดยไม่มีการผิดนัดชำระหนี้มาก่อน ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย และไม่เป็นผู้ที่ถูกฟ้องร้องคดีล้มละลาย หรือมีคำสั่งศาลให้พิทักษ์ทรัพย์ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาท่านใดที่สนใจ สามารถยื่นคำขอกู้ยืมได้ที่ต้นสังกัด เช่น สพป.หรือสพม.ที่ท่านสังกัดภายในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 พร้อมทั้งสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา www.otepc.go.th หรือโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่หมายเลข 022807972-3 ค่ะ และปิดท้ายกันด้วยกิจกรรมดีๆจากสำนักงานกคศ.ค่ะ สำนักงานกคศ.ร่วมมือกับ 3 ภาคีเครือข่ายชั้นนำทางการศึกษา ซึ่งได้แก่ InSchool Starfit Lab และ EduZone เตรียมจัดการประชุมสัมมนาภายใต้หัวข้อ PA เสริมพลังการบริหารสร้างครูสอนดีผู้เรียนมีความสุข ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 พฤศจิกายน 2566 ณ โรงแรมเบสท์เวสเทิร์นจตุจักร กรุงเทพมหานครค่ะเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการและเจตนารมณ์ของวPA ให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สามารถนำไปขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงของการจัดการศึกษานำไปสู่การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุขรวมทั้งพัฒนาผู้อำนวยการสถานศึกษาให้มีความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษาในฐานะของผู้นำการเปลี่ยนแปลงค่ะโดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่มีความพร้อมที่จะส่งต่อพลังในการเปลี่ยนแปลงการศึกษาไปสู่สถานศึกษาได้ซึ่งในการประชุมค่ะจะประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆที่มีความน่าสนใจอาทิการเสวนาในหัวข้อกลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษาด้วย PA สาระต้องรู้เกี่ยวกับวPA การบรรยายในหัวข้อเสริมพลังการบริหารด้วยเทคโนโลยีทางการศึกษา บทบาทผู้อำนวยการสถานศึกษาในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลง กิจกรรมเวิร์กช็อป และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานกคศ มหาวิทยาลัย และภาคีเครือข่ายทางการศึกษาค่ะผู้อำนวยการสถานศึกษาที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมการประชุมสัมมนาได้ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายน 2566 โดยสำนักงานกคศ.จะทำการคัดเลือกผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 60 คน เพื่อเข้าร่วมการประชุมสัมมนาดังกล่าวค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดการประชุมสัมมนาและการรับสมัครได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกคศ. www.otepc.go.th และ Facebook Fanpage สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่าน สามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ.ผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube สำนักงานกคศ.และเว็บไซต์ของสำนักงานกคศ.ที่ www.otepc.go.th ค่ะกคศ. Let's Listen ในครั้งต่อไป เราจะนำเอาสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้น อยากให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ. Let's Listen Podcast.